สวัสดีครับ วันนี้พบกับ AE Inspector นะครับ กับรายการพาชมของจริง วันนี้เราอยู่กันที่ Sena Kith นะครับ MRT บางแค ก็เป็นคอนโดที่ผมว่ามาดูแล้วค่อนข้างสวยงามให้ของดีนะครับ น่าสนใจเลยเอามาฝากกัน ราคาถือว่าไม่สูงมากจนเกินไปด้วยนะครับ เข้ามาถึงในห้องนะครับ ก็จะให้ของมาเป็นแบบนี้เลยเป็นประตูแบบนี้นะครับ ก็ตัวประตูเนี่ยก็ค่อนข้างมีชื่อยี่ห้อเหมือนกันเป็นฮาเฟเล่เนาะก็อย่าคิดว่าบางทีเราจะคิดว่าเออคอนโดให้ของไม่ดีอะไรเงี้ยลองมาดูก่อนนะครับ บางที่ก็ทำออกมาได้ดีอย่างที่นี่ก็ผมว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ก็มีเบรกเกอร์ไฟอยู่ด้านนี้เข้ามาด้านซ้ายจะเป็นครัว ซึ่งครัวเนี่ยมีบานประตูปิดให้อย่างนี้เลยเป็นบานกระจกนะครับ ซึ่งผมว่าดีเหมือนกันก็กันกลิ่นได้ เข้ามาให้เป็นตู้ล่างตู้บนแบบนี้กล่องนี้ไม่ใช่นะครับ กล่องนี้เป็นของทีมงาน AE Inspector เราเองนะครับที่มาตรวจ แล้วก็ให้ตัวซิงค์มาเป็นแบบนี้เลยนะครับหนึ่งหลุมแต่ว่า ตัวเตาตัวเครื่องดูดควันไม่ได้ให้มานะครับ ก็เตรียมเป็นงานระบบแบบนี้มาให้ ด้านล่างก็เป็นช่องใส่ไมโครเวฟ ด้านซ้ายนี่ก็วางตู้เย็นนะครับ คือในพื้นที่ห้องที่ไม่ถึง สามสิบ ตารางเมตร จัดวางฟังก์ชันตรงเนี้ยเป็น living ครัวปิด แล้วก็มีห้องนอนด้านใน ผมว่าทำฟังก์ชันดีเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่จะอยู่คนเดียวหรืออยู่กันแฟนสองคนผมว่าลงตัวเลย เข้ามาห้องนอนครับ เป็นบานสไลด์แบบนี้นะครับ มีลิ้นชักอยู่ใต้เตียง มีฐานเตียงแบบนี้ให้เลยนะครับ มองออกไปก็วิวก็ผมว่า สวยระดับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะติดปลายๆของตัวที่เป็นอาคารพาณิชย์ในโครงการบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าผมว่าวิวดีเหมือนกัน ก็ให้ความรู้สึกคึกคัก แล้วก็ไม่ได้แบบ เปลี่ยวนะครับ มีความ community ของการอยู่อาศัยอยู่ อีกจุดหนึ่งที่ให้มาค่อนข้างดีคือตู้เสื้อผ้าให้มาแบบนี้เลย ดีนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่มีหน้าบานก็ตาม แต่ว่าผมว่าก็ฟังก์ชันค่อนข้างดี ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำเป็นส่วนของโซนแต่งตัวโต๊ะเครื่องแป้งได้นะครับ แล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้ามาให้ด้วยดีเลย อีกส่วนหนึ่งครับห้องน้ำให้มาผมว่าห้องน้ำพื้นที่ทำได้ดีเลยนะครับ ให้อ่างซิงค์มาเป็นแบบนี้ชักโครกเป็นของคอตโต้นะครับ แล้วก็ให้ shower มาเป็นแบบนี้มีกระจกอยู่ด้านนี้ด้วย ก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วหลังๆมาก็ต้องบอกว่า Sena Kith เนี่ยก็ค่อนข้างได้รับเป็นที่นิยมเลยของตลาดนะครับ วันนี้ก็เลยเอา Sena Kith ที่ MRT บางแคมาฝาก แฟนคลับชาว AE Inspector กันนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนด้วยภาพสวยๆของโครงการ Sena Kith บางแคแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้ามีโครงการอะไรดีๆจะเอามาฝากกันอีก วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ